ต่อไปครับหกสิบเก้านะสมบัติแห่งการอุปสมบทครับก็สำคัญอยู่ ครับวัตถุสมบัตินะครับคนที่จะบวชนะครับต้องเป็นบุคคลที่ไม่มี การห้ามนะครับในที่ว่ามาแล้วแหละคือเป็นชายแท้ๆนะครับไม่เป็นตุ๊ดไม่เป็นกระเทยไม่เป็นผู้ทำ อนันตริกรรมมาอะไรมาต่างๆครับไม่เคยเป็นปาราชิกมาก่อนนะครับ แบบเนี้ยนะบุคคลที่ต้องห้ามก็ทำไมห้ามบวชครับ ก็คือเขาเรียกวัตถุสมบัตินะต้องพร้อมนะครับที่จะบวชได้ นะครับไม่มีกงพิการอะไรก็ต้องดูให้ดีครับ ถ้าเป็นที่ทำมาก็เรียกว่าวัตถุวิบัติครับก็คือเคยทำอนันตริกรรมมาก่อนหรือเคยฆ่าพ่อฆ่าแม่อะไรเคยเป็นปาราชิกมาก่อนครับก็ไม่ได้นะครับ ปริศาสสมบัติก็ สงฆ์นะครับที่จะ นั่งหัตถบาทอยู่นั่นแหละครับ อุปสมบทอ่ะเพราะว่าใช้สงฆ์เป็นใหญ่ไหมครับบวชด้วยยติจตุตกรรมวาจาครับก็ในนอกจากอินเดียมานะครับนอกจากมัชฌิมชนบทแถวที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ออกมานะครับก็ ใช้ภิกษุสงฆ์นะครับห้ารูปขึ้นไปครับที่ยังต่ำสุดห้ารูปห้ามต่ำกว่านี้ครับสี่ไม่ได้ ต้องห้ารูปครับแต่เยอะๆไว้ดีกว่าครับ ห้ารูปขึ้นไปครับถ้าไม่มีจริงเลยก็ต้องห้ารูปไปแหละเพราะว่าในตามบ้านนอกตามชนบทตามเขตชายแดน ตามเขตต่างจังหวัดเนี่ยครับก็ทำไมหาพระได้ยากไม่ใช่ในเมืองนะครับ ใช้แค่ห้ารูปอย่างต่ำสุดนะครับหกเจ็ดแปดได้ครับไม่เป็นไร แล้วก็ในมัชฌิมประเทศครับในที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นแหละ แถวนั้นเขตนั้นนะครับ เมืองราชคฤห์เขตแถวนั้นนะพุทธคยาก็บริเวณรอบๆนั้นเลยครับในเขตเครือข่ายนั้นก็ รุงราณสีอะไรด้วยครับก็ใช้ทำไมครับสิบรูปนะครับเพราะมีพระเยอะ ต่ำนั้นไม่ได้นะครับสิบรูปขึ้นไป ห้ามต่ำกว่าสิบครับ อันนี้คนนั่งหัตถบาทก็สำคัญนะ ต้องนั่งหัตถบาทจริงๆนะครับหัตถบาทก็คือบ่วงมือ นะครับนั่งติดกันแหละครับเอ่อนั่งแล้วก็เอื้อมมือแขนนึงนะครับให้กันถึงกันแตะกันถึงนะครับแต่ว่าไม่ให้โดนตัวกันนะครับคือนั่งกันชิดกันว่าดีสุดครับแต่ห้ามโดนตัวแล้วกัน ห่างกันนะครับ เออนั่งเรียงเป็นแถวหรือยังไงก็ได้ครับห้ามให้เอ่อไม่ต้องไปต้องไปนั่งเบียดกันโดนกันครับ นั่งหัตถบาท นะครับก็คือธรรมดาแล้วก็หัตถบาทคืออะไรก็บ่วงมือหนึ่งก็คือ อะไรสองศอกหนึ่งสองศอกครึ่งครับ สองศอกหนึ่งคืบไปละ ครับคืบไอ้ศอกหนึ่งก็สองคืบไปแหละนะครับ ก็คือ สองศอกนะครับสองศอกครึ่งเนี่ยก็ตัวเรานะครับ นับจากข้างหลังสมมติเขาอยู่ข้างหน้าเราใช่ไหมล่ะ นับจากที่เรานั่งอ่ะ ก้นเราจากข้างหลังมาข้างหน้าประมาณศอกหนึ่งแล้วสมมตินั่งพับเพียบใช่ไหมล่ะหรือนั่งขัดสมาธิครับ จากตัวเราก็นับได้นั่นหนึ่งศอกแล้วนะนะครับหนึ่งศอกแล้ว <coughs> นะครับ แล้วก็ อะไรอ่ะยื่นออกไปอีกข้างหน้าอีก นะครับ เอออีกศอกนึงอ่ะ คือให้ห่างกันอีกนะครับประมาณศอกนึงแหละ ศอกใครศอกมันนะ เรานับตัวเราเอาศอกเราครับเออไม่เอาศอกอื่นนะครับศอกใครศอกมันนั่นแหละ อันนี้หัตถบาทเนี่ยใช้ในเรื่องอื่นด้วยนะครับเรื่องการประเคนด้วย ประเคนก็ต้องทำไมครับเข้ามาในหัตถบาทเหมือนกัน นะครับภายในหัตถบาทแล้วนะครับตัวผู้ ถวายอ่ะตัวผู้ถวายของต้องเข้ามาในหัตถบาทครับ อยู่ในช่วงทำไมครับ เอ่อศอกนึงอะไรครับห้ามต่ำกว่านั้น ครับห้ามต่ำมันจะไกลไปไกลไปกับประเคนก็ใช้ไม่ได้ครับเพราะการประเคนนะครับประเคนใช้ไม่ได้เนี่ยนะเท่ากับไม่ได้ประเคนใช่ไหมครับฉันเข้าไปก็เป็นอาบัติปาจิตตีทุกคำกลืนเลยนะครับยุ่งนะพระเนี่ย ยุ่งนะครับการประเคนต้องใส่ใจด้วยครับ ใส่ใจต้องยกถวายประเคนนะครับไม่ใช่ดันดันส่งส่งไม่ไม่ได้นะ ต้องยกลอยไปชนกันไปแตะกันอะไรก็ไม่ได้ครับ เออ คือเอาให้แน่คือต้องยกถวายเลยนะครับอาหารเยอะขนาดไหนก็ยกนะต้องยกถวายทั้งหมดนั่นแหละ เราจะบอกเอาถวายแล้วตั้งไว้ในถวายแล้วของกินนะครับใช้ไม่ได้กินไม่ได้เลย กินเข้าไปเป็นบรรบัติทุกเออเป็นอาบัติปาจิตตีทุกคำเกินนะครับ เออจะมาบอกว่าโยมว่าตั้งใจถวายแล้ววางไว้นั่นแหละครับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันเสียนิสัยดิเวลาไปที่อื่นครับของวางอยู่ก็ทำไมครับไปหยิบมากินมาฉันเฉยเลยอย่างเงี้ยครับไม่ได้นะครับ นั่นก็ต้องเกี่ยวกับโยมด้วยหรือว่าอุปสัมบันครับอันไออนุปสัมบัน หรือสามเณร ก็ประเคนได้ถวายได้ครับ ต้องมีการยกประเคนนั่นแหละครับไม่ใช่ดันไม่ส่งไม่ใช่ไปแตะ ปุ๊บปุ๊บนี่นะใครยกมาเราแตะได้คือหมายถึงคำว่าแตะนะ คำว่าแตะหมายถึงว่าโยมนะครับยกของมาแตะที่มือเราแตะยกมาแล้วครับเราเอามือแตะแล้วก็วางไว้ให้โยมวางไว้ให้ใช้ได้ครับไม่ผิด เท่ากับประเคนแล้วนะครับ เอ่อถ้ารับได้ครับก็รับมาเลยนะครับเออถ้ามันหนักโยมมายกนะครับโยมมันยกหนักใช่ไหมโยมเขายกหนักใช่ไหมครับเราก็เอามือจับที่ภาชนะนั้นแล้วก็ให้โยมเขาวางลงนะครับก็เป็นอันประเคนแล้วเหมือนกัน นะครับเป็นอันประเคนเรียบร้อยแล้ว ครับไม่ใช่ว่า พอประเคนเสร็จแล้วโยมไปจับต้องไม่ได้ไม่มีนะครับจับต้องได้อยู่ไม่ผิดนะครับ เพราะทั่วไปจะเข้าใจว่าโอ้โหพอประเคนพระปุ๊บนะครับโยมห้ามมาโดนห้ามมาแตะเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็คือแตะต้องได้นะครับสามารถจัดยกไปวางตรงตรงนี้ให้มันเรียบร้อยได้นะครับ ไม่ใช่ประเคนปุ๊บพระนะครับต้องเป็นคนหยิบอย่างเดียวไม่ใช่นะครับสามารถโยมก็หยิบได้ หยิบแล้วเอาไปวางไว้ที่เหมาะสมสมควรนะครับไม่ต้องประเคนใหม่ ไม่มีการขาดประเคน นะครับไม่มีการขาดประเคนที่จะพูดข้างหน้ามีอยู่ แต่ไม่มีการขาดประเคนนะครับ งั้นพระก็เกี่ยวข้องกับนะครับอนุปสัมบันโยมหรือว่าสามเณรครับ ต้องอาศัยตลอดนะครับเออมันบิณฑบาตนะครับประเคนเลยนะครับ อย่างบิณฑบาตกันเหมือนกันนะครับถ้ารู้ว่าคือบิณฑบาตง่ายๆเลยคืออยู่ในหัตถบาตแน่นอนยืนอยู่ไกลไม่ถึงอยู่แล้ว ครับยืนอยู่ไกลมันใส่ไม่ได้อยู่แล้วครับจะมาโยนใส่แบบนั้นไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ยืนบิณฑบาตเนี่ยก็พอดีครับยืนน่ะ ยืนใส่นะครับอย่างนั้นแหละหัตถบาทครับ หัตถบาทมีทั้งนั่งทั้งยืน ครับทั้งถ้ายืนเนี่ยเออยืนเนี่ยมันใช้เยอะนะยืนเนี่ยก็คือนับจากส้นเท้าของเรา เออ เท้าของเราก็ไม่ใหญ่มากมันดีไม่ถึงกับนั่งนะถ้านั่งเนี่ยต้องนับที่ก้นของเราจากข้างหลังมาข้างหน้าครับก็ประมาณศอกนึงแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่ายืนเนี่ย เออนับที่เท้าของเราประมาณคืบหนึ่งงั้นที่เหลือโยมสามารถยืนห่างไปได้ถึงสองศอกครับ สองศอกเราเลยนะ สองศอกครึ่งเห็นไหมอ่ะก็หนึ่งหัตถบาทนะครับก็สามารถยืนได้ครับแต่เราต้องยืนดูให้มันเหมาะสมแล้วกันยืนใส่บาตรแบบไกลๆก็ไม่ได้นะครับนอกหัตถบาทด้วยแล้วก็ไม่สวยด้วยครับอิริยาบถไม่สวย ก้ม โค้งมาเนี่ยครับเออ ไม่สวยครับ มายืนให้หัตถบาทแล้วก็ น้อมลงถวายอย่างดีนะครับสองมือเขาต้องมีการน้อมถวายอะไรก็ใช้ได้ครับ สวยงาม เออยกยงยกขึ้นแล้วก็น้อมใส่ไปในบาตรครับหรือวางบนฝาบาตรนี่ครับก็สวยงามดีครับอยู่ไกลเกินจากหัตถบาทก็ไม่ได้แล้วครับก็อะไรอ่ะไม่สวยงามเลยครับนะต้องยืนไกลครับเอื้อมพอจะถึงครับจะลดมือแหลมาลดมือแหลครับเอื้อมไปยังไม่ถึงไม่ถึงอยู่เนี่ยครับโอ้โหครับ ไม่ได้เลย ครับก็ต้องประเคนก็ต้องเรียนรู้ด้วย พระก็ต้องบอกใช่ไหมครับ นั้นเกี่ยวกับการประเคนเนี่ยสามารถโยมจับได้นะครับเออ โยมจับไปเรียงไว้อาหารตั้งไว้ครับ ไม่มีการขาดประเคนนะ นะครับไม่มีการขาดประเคนคือใช้ได้เหมือนกันแต่ไม่ได้เสียหายอะไร นะครับก็คือก็มันอาหารของเราครับเพียงแต่บอกทำไมครับโยมยกวางตรงนี้ให้มันเรียบร้อยใช่ไหมครับ เออเยอะเนี่ยโยมวางตรงนี้ก่อนนะครับยกมายกมาถวายใหม่ นะครับยกมาตั้งใหม่ครับแบบเนี้ยไม่ได้เสียครับไม่เสียการประเคนเลยที่มันเสียก็เพราะว่ามีของอื่นเข้ามาปน เออ โยมยกไปแล้วทำไมครับ สมมติมียกไข่ต้มมาถวายใช่ไหมล่ะ ห้าฟองห้าลูกใช่ไหมครับไข่ห้าลูก แล้วเอาของใหม่เข้ามานะครับเอาใส่ไว้ในชามเนี่ยลูกที่หกเข้ามาครับอันนี้ต้องประเคนใหม่ครับ ประเคนใหม่ ยิ่งของเก่าก็ไม่ได้ประเคนนะครับนอกจากเขาไปปนกันนั่นแหละเอาของใหม่ไปใส่ในถ้วยอ่ะ เอาไข่เพิ่มไปอีกลูกหนึ่งครับเป็นลูกที่หกเนี่ย ต้องทำไมครับเออเนี่ยประเคนใหม่แน่นอนครับประเคนใหม่เพราะมีของใหม่เข้ามา ของใหม่เข้ามาครับ ถ้าเกิดว่าของเก่าอยู่ยกไข่ต้มมาถวายเราห้าลูกใส่ถ้วยมานะครับแล้วก็โยมวางตรงนี้หน่อยนะครับยกไปวางไว้เพราะว่าจะมีโยมคนอื่นมาถวายของอื่นอีกครับยกไปวางไว้ข้างๆตรงที่โต๊ะนี้ก็ได้ครับอันเนี้ย นะครับไม่ถือว่าเป็นการขาดประเคนครับไม่เสียหายได้เลยครับ เออ ก็พระสามารถก็หยิบมานะครับไม่ต้องประเคนใหม่หยิบมา เอ่ <coughs> ฉันได้เลยครับเพราะเป็นการประเคนแล้ว ครับไม่ได้เสีย โยมก็ยกมาวางไว้นะครับไม่ต้องประเคนซ้ำใหม่ก็ใช้ได้ครับ ในเรื่องการประเคนนะก็สำคัญเลยนะครับไม่งั้นมันจะเป็นอาบัติอ่ะ เออปาจิตตีทุกคำเกินนะกินไปทำไมประเคนมาหยิบมา ฉันเฉยๆกินเฉยๆครับไม่ได้นะของพระนะครับก็จะมีการประเคนไง ก็คือยิ่งประเคนยิ่งดีไหมครับโยมเนี่ยประเคนทุกอันเลยยิ่งดีบุญยิ่งมากเลยครับ เอองั้นเราต้องเราต้องเห็นเอ่อสองอย่างนะก็คือทางฝ่ายพระด้วยฝ่ายพระประเคนแล้วก็รับประเคนได้ฉันได้ถูกต้องไม่ผิดธรรมวินัยไม่ก็ไม่ผิดวินัย ไม่ผิดวินัยเลยนะครับฝ่ายโยมไม่ได้บุญเยอะเลยครับ บุญเกิดจากสามการไง ก่อนทำ นะครับก็เตรียมอาหารมาดีแล้วโยมเตรียมอาหารบุญเกิดขึ้นมากมายเลยขณะทำ ก็คือขณะทำยกประเคนในขณะทำเนี่ยแหละยกประเคนในขณะทำครับปัจจุบันเนี่ยแหละ ยกประเคนครับบุญก็เกิดขึ้นมากมายเลย ประเคนสิบถ้วยยี่สิบถ้วยก็ประเคนอยู่นะครับนั่นแหละนะครับดูเวลาดูแล้วกันครับจะหมดเวลาพระ ฉันไม่ได้เกินเที่ยงครับ เออโยมประเคนเนี่ยนะครับประเคนเองกับมือเนี่ยนะครับ ยกกับมือเนี่ยแหละครับ จะใช้ผ้ารับประเคนก็ได้นะครับหรือไม่ใช้ก็ได้สามารถรับได้เลยครับไม่ผิด ไม่มีผิดอะไรทั้งนั้น นะครับ <coughs> ผ้ารับประเคนก็ไม่ผิดครับไม่รับประเคนไม่มีผ้ามือรับ ถ้วยเลยนะครับเขายกถ้วยมาแล้วก็จับถ้วย นะครับก็ไม่ผิดครับอืมไม่ผิด นะผิดก็ต้องไปโดนมือเขานั่นแหละครับมันจะผิดตรงนี้นะครับเออถ้าไม่โดนไม่อะไรก็ไม่ผิดครับ ไม่ผิด นะ แบบนี้แหละ <coughs> ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนะอย่าลืมนะกัน ก็การประเคนก็ สำคัญอยู่ครับโยมประเคนสิบถ้วยยี่สิบทั้งโต๊ะเลยครับประเคนไปโอ้โหโยมก็ดีใจครับคือเขาได้ถวายกับมือตัวเองอ่ะใครก็ดีใจครับเหมือนเราให้ของใครแหละโอ้เราให้ของเข้าไปนะครับ เรียกโยมมารับ ของรับรางวัลให้ไปครับเขาเอาไปใช้เอาไปฉันเอาไปกินหรือว่าเป็นฝ่ายโยมเอาไปใช้ไหมครับแล้วก็ดีใจเหมือนกันแหละ นี่เหมือนกันโยมก็ถวายพระใช่ไหมล่ะเออถวายกับมือเลยครับโอ้ไปถวายกับหลวงพ่อโน้นหลวงพี่นี้ สามเณรโน้นสามเณรนี้ครับก็ดีใจครับ เออก็ดีใจครับบุญก็เยอะครับเนี่ยบุญจากอันที่สองไหมครับขณะทำ ปัจจุบันเลยครับแล้วก็หลังจากทำบุญไปแล้วครับกลับไปบ้านไปบอก พ่อแม่หรือบอกปู่ย่าตายายไปทำบุญมาประเคนมาอย่างดีเลยครับ ยายอนุโมทนาบุญด้วยแม่อนุโมทนาบุญด้วยครับอย่างเงี้ยก็ได้บุญอีกครับ โอ้ได้บุญอีกนะสามการน่ะ ก่อนทำก็ได้บุญเตรียมมาแล้วขณะทำก็ได้บุญอย่างเต็มที่เลยครับประเคนทุกถ้วยทุกชาม นะครับ แล้วก็หลังทำไปแล้วก็นึกถึงบุญครับ โอ้โห เราไปทำบุญมาประเคนอย่างดีนะครับ ชื่นใจครับ ปีติเกิดขึ้นอีกครับ โสมนัส โอ้โห ดีใจตลอดครับ อย่างเงี้ย บุญครับ เกี่ยวกับบุญนะ บุญที่ได้ครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ใช่ โอ้ ไม่ต้องโยมไม่ต้อง แต่แต่ก็พอแล้ว โอ้ย ไม่ได้นะครับ เออ แต่แต่ก็พอแล้ว ไม่ต้องยกประเคน เอาไปประเคนแล้ว โอ้โห ไม่ได้ครับ เออ โยมบุญ บุญที่โยมจะได้เยอะแยะก็ไม่ได้ครับ พระก็เป็นยังไง เสียประโยชน์อีก เป็นอาบัติอีกครับ เออ เป็นอาบัติอีก ยุ่งเลยครับ